ก็กราบสวัสดีรู้ทุกท่านและชาว Call of Duty Mobile รู้ทุกคนด้วยนะครับผมกับผม AutPyTV นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่น AK สี่สิบเจ็ด นะครับโดยใช้ของแต่งใหม่กันนะครับผมก็ของแต่งนี้ก็ได้รับมาจากทำ quest นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น quest ของของแต่งของ AK สี่สิบเจ็ด นะครับผมก็ทำง่ายๆนะครับ ก็ไปไล่ทำดูนะครับสำหรับคนที่ใครยังไม่ทำนะครับผม ซึ่งผมก็ทำไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูอีกแล้วนะครับผมก็จะมาเริ่มของแต่งกันเลยนะครับผมของแต่งตอนนี้ผมใส่เป็นอย่างเดียวนะครับผมก็จะใส่เจ้าตัวนี้ไปนะโอ้โห แบบดูความสามารถตัวปืนเลยครับโอ้โหความแม่นยำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพิ่มระยะยิงก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ลดแรงดิ่นแนวตั้งเนี่ยแรงแรงดิ่นแนวนอนค่อนข้างสูงนะครับ ด้วยเป็นปืนที่มันเป็นปืนที่นิ่งอยู่แล้วนะครับผมก็ทำให้มันนิ่งอีกแต่ข้อเสียดูสิครับ <laughs> โอ้โหลดความเร็วในการเล็งตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือปืนเนี่ยถ้าใส่ของแต่งนี้มันจะเล็งช้ามากนะครับผมแล้วก็เครื่องที่แบบ จะต่ำมากเลยนะครับ ก็ต้องใส่ของแก้นั่นเองนะครับผมซึ่งจะใส่เป็นพานท้ายแบบไม่ติดพานท้ายไปนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเลเซอร์ โอ ดับเบิลยู ซี นะครับผมแล้วก็ magazine นะครับ จะใส่เป็น อันไหนก็ได้ครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับท่านผู้ชมบางคนแบบอาจจะ ชอบลั่นไวนะครับผมแต่สำหรับผมชอบแบบกระสุนเยอะๆนะครับแล้วก็ damage หนักๆของแบบอ่า damage ตัวเดิมครับก็ใส่ไปครับผมโอ้โห ก็ดูรูปทรง <laughs> โอ้แตกต่างจากของเก่าเยอะมากเลยนะครับผมก็อย่างสุดท้ายก็ ถ้าใครไม่ถนัดส่วนเล็งหยาบของตัวปืนก็ใส่ลำกล้องได้ครับผมแต่สำหรับผมก็เวลามัน reload ค่อนข้างช้านะครับก็ใส่เป็นตัว perk reload ไวแทนหรือจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมไอเจาะทะลวงนี่ก็แล้วแต่คนนะครับผมผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยยิงทะลุเท่าไหร่นะครับ ไอปกติจะเห็นศัตรูก่อนเข้ายิงนะครับผมจะไม่ค่อยไปเจาะทะลวงใครเขานะครับก็ใส่ ส่วนมากจะใส่เป็นแบบ perk ยิงให้ให้ศัตรูเดินช้าลงนะครับผมแล้วก็ reload ไวนะครับใส่อยู่สองอย่างครับผมนะครับผม หรือจะใส่ grip เพิ่มความแม่นยำก็ได้แต่ผมว่ามันไม่จำเป็นหรอกว่าความแม่นยำมันก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหมหาศาลนะครับเออก็ status ก็ประมาณนี้นะครับก็ดีขึ้น นิดนึง นิดนึงแหละเออก็ดีขึ้นหน่อยนะครับผมก็ความเร็วก็จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคพูดมั่วมาเยอะแล้วนั้นเราก็ไปเจอกันในเกมเลยครับผมยาฮู นี่ไงทำ AK สี่สิบเจ็ด ไง พี่แต่ง
แล้วทำอะไรกับปืนมันนะ
ก็ใส่ของแต่งใหม่ไงมีของแต่ง AK สี่สิบเจ็ด ใหม่ ก็แค่ไปเล่นให้ดูเฉยๆไม่มีอะไรไปก่อนเลยเล่นให้ดูเฉยๆ
แล้วไม่ทำ
เออ
ว่ามันเก่งขนาดไหนนะ
เนี่ย AK สี่สิบเจ็ด พี่ซีซั่นแบบแรกเลยนะรู้เปล่า สีแดงอ่ะอ้าว <laughs> และ เอ เค สี่เจ็ด ด่านใกล้ด้วย ว้าพี่โดน <laughs> พี่เขาไม่ตายอ่ะ เอาเรื่องอยู่
เก่าไม่เก่าแต่อยาก
แตกหนึ่งแล้ว
เก่าจะเหลากระบะ
แตกสอง
เก่าเก่า
โอเคแต่เก็บห้า เอาเรื่องอยู่นะ เอ เค สี่เจ็ด อ่ะ
เฮ้ยพี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮือมันสไลด์ป่าเลย ปัดเกาะจังหวะนี้ เรียบร้อยหนึ่งสอง สไลด์ปาด สาม โอ้ยเดี๋ยวมีปืนแจ๊ะด้วย อ๋อมันแจ๊ะใหญ่เลยแจ๊ะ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 ว่ะแต่ตั้น ซีอาร์โฟก็โดนอ่ะบอกเลยยิงตูดเขาเนี่ย <laughs> กระแตกกระแตกซีอาร์โฟกระแตก อ่าเอาไป อะไรอ่ะอะไรล่ะ เกิดเปล่า แตก โอ้ยโอ้โหหลังยิง ก็เปิดไปโทรไปหนึ่งทีสิครับรออะไรล่ะเอ้า
เปิดไม่ได้
อ่ามีคนเสียคอ <laughs> อะไรยิงไปเลย อุ้ย เอ เค สี่เจ็ด แบบแรงเกินครับ อ๋อเฮือ โดนทีเผลอ ฟาโลก็มาเหอะ มาเหอะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุก โอเค เอาไม่ดูหลังไม่ดูหลัง <laughs> ไม่ดูหลัง ฟาโล
เอาดิ
อุ้ยฟาโลยิงเกาะเกือบแตก เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเลเซอร์ไปกิน นี่แน่ อ่า อีโทเอาอีโทยังไม่ได้เหรอ อีเอา
เก็บไป ไม่เก็บเลย
<laughs> จะเปิดวีโทตั้งนานแล้วเออวีโทไปเลยแล้วกันตอนจะเปิดได้ยิงเลย ตุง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  <laughs> มันแอบข้างในตู้เลยอ่ะ ตุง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  ตุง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  มีคนแอบในตู้หนึ่งตัว
ผมจะนั่งเฉย
ที่ยิงมาได้อ่ะ แอบในตู้สองนี่ไงโดนมาในตู้ ตุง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  เออแต่ตาก็ยิงทิ้งไปเลยแอบในตู้เหรอ ตุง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 แตก <laughs> เอ้าไอ้นี่
หมดยัง
หมดแล้ว มาถึงพี่ทัวร์หมดแล้ว อะไรอ่ะ ซี บี อาร์ โฟร์ หัวแตกไป เออ โอ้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 ไข่นัดหนึ่งขาดนัดเดียว อยู่ใกล้กันเกินอยู่ใกล้กันเกิน
แก
แตกหมด
กันมา
โอ้ยใจเย็นลูกพี่
คนนั้น อะไร ผมไม่ชอบตัวอย่าง
ฟาโลเอ้ยฟาโลเกือบไปกู นี่นะ เฮ้อ
เปิดเปิดเป็นเด็ก
โดนหลังยิง โดนยิงตูด นี่นะ นี่นะ สไลด์ปาดเอ้าไม่มี เออโดนฟาโลขวาอีก เออกระโดดจังหวะนี้เอ้าไม่มี ไปหลังยิงอ่ะอ้อยอ้อยโดนใครยิงวะ นี่แน่ แม่งไม่ออกมาอีกเออ มันไม่ออกมาแอบเข้าไปแตกอีกกู ยิงทิ้งไปเลย ยิงทิ้งไปเลยยิงทิ้งไปเลย เอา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 ใครเนี่ย อ้าวโดนนะโดนนะ <laughs> โดนนะ โดนโดน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะหมดเลย โอ้โหโคตรโหด แต่ตั้นเอาของแต่งเปล่าไม่ใช่
เอา
จัดไปพี่ส่งฮะ <laughs> นี่ว่ะเอา อะไรดีวะ เออเนี่ยลองติด scope หกดูดิเอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
พี่จะลองติด scope หกดู
คืออะไรอ่ะ
เอ เค สี่สิบเจ็ด เดี๋ยวพี่ลองติด
โอเคสี่เจ็ดแล้ว
scope เดี๋ยวรีบ
ผมไม่ชอบเลยไอเคแบบนั้นอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวพี่ลอง
ผมคิดว่ามันเกินนะ
เอ้ย scope แบบ มันแบบอันนี้เลยเนี่ยเห็นปะเท่ปะติด scope เหมือนแบบมันยิงไกลขึ้นอะไททัน
ขอดู ยิงเหลือยิงสั้นขึ้น
ลูกซองมันเหมือนปืนยิงไกลขึ้นอ่ะโอ้บอกเลยมาพี่ติด scope แล้ว ติดนี่ด้วย นี่ใส่ลายด้วยใส่ลายใส่ลายลายสีทองอ่ะไงมีเสน่ห์ขึ้นเยอะ
ไหนไม่เห็น
<laughs>
ไม่เห็นมีเสน่ห์
เอาไม่มีลายเหรออ่ะเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน
ไม่เห็นลาย
เนี่ยด่านนี้พี่ชอบมากเลยเสียดายมันไม่มีในแรงอ่ะ ในแรงก็เจอด่านเดิมๆพี่ก็ระเบื่อ เจอด่านเดิมบ่อยมากเลยในแรงเลือกแต่ด่านอะไรกันกันกันก็ไม่รู้เดิมๆซ้ำๆจำเจ ปะปนมาเยอะแล้วไล่ยิงว่ะ แหลกก็แหลกในแรง เฮ้ย ไม่ใส่สโคปมันลิงแบบดูมันทรงเรียนลิงเร็วขึ้นนะ
ใช้จนทีละ เหลือเซตสามเลยอะ
เอาเรื่อง นายจดนายจดนายจดไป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 
ผมเก่งเกิน
ไอ้มี พี่เคลียร์แล้ว แตกสอง ข้างในจุดตัวหนึ่งสวย แตกสอง โอเค ก็ส่วนมันแตกปลาเปล่า เอ้ยไม่ค่อยแตกนิดนึงนิดนึงแตกนิดเดียว
แค่แซ่บแซ่บแบบ ทำไมดูเหมือนไม่มีคนเลย
เอาเรื่องแตก แตก อีกตัวแตกเออแตกสี่
แป๊ก
กระสุนเยอะป่ะเลย ไป เอาเรื่อง
อุ้ย ดูน่ะเฮ้ยพี่นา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 ยเข้าร่วมพี่นายเข้าร่วม เข้าร่วม
อ๋อแค่เข้ามาดู
อ่ะ
แค่เข้ามาดูเฉยๆไม่มีอะไร
เข้าดูเฉยๆ เราต้องโชว์สเต็ปแล้ว
เออโชว์สเต็ป
ผมไม่ชอบด่านนี้เพราะว่ามันเดินไกล
เอาเรื่อง
กระสุนหมด
โอ้ย
เพื่อนกระสุนหมดแล้วตายเลยอะ
จ้า <laughs> อ่าน่าสงสารไม่เป็นไรครับวิ่งมาใหม่
จำไว้ ผมเจอ แต่ถ้าเจอเข้าผมจะร้องไห้จำไว้ โอ้
เออ สวยงาม
ใช่เนาะ
มาด่านเรือดำน้ำมั่ง เอ เค สี่เจ็ด <laughs> เดี๋ยวสโคปแปดเลยเหรอโอ้โหโหดเกิน ไป หัวแตก เอาเรื่องเอ้ยเออ เออ ไอ้ในน้ำก็ยึดได้เหรอ ไอพี่เพิ่งเพิ่งรู้เนี่ยในน้ำก็ยึดได้เนี่ย
Enemy in sight. I'm hurt!
เอ้ย
Enemy in sight. Enemy contact.
ในน้ำยิงกาใต้น้ำมาเลย ขึ้นตรงนี้ได้ไหมอ่ะไม่ได้ ขึ้นตรงไหนได้บ้างวะ ไปดำน้ำ เออ เอาเรื่อง
Enemy contact.
โอ้ย โอเคหัวแตก สวย สวย
Enemy in sight.
แรงเหมือนกันเนี่ย เค สี่เจ็ด แบบแรงมากเลยอะ
Targets in sight.
ยิงสามนัดตายอะแรงมากอะน่าเล่นใน บี อาร์ ว่ะเซตเนี้ย
Changing mag, cover me. Enemy in sight.
เอาเรื่อง โอ้ย เอ้ย
Enemy in sight. Reloading.
ระยะไกลยิงสี่นัดหน่อย แต่ยิงได้โอ เค
Enemy contact. Enemy down.
รู้สึกกระสุนจะแตกหน่อยนิดนึงต้องไปแต่งให้มัน แม่นนิดนิดหน่อย
Enemy in sight.
โอ้ย
Enemy down.
เออแต่ยิงระยะนี้ได้สามนัด ยิงจนกระสุนหมดจนได้นิวเคลียร์
Enemy in sight.
กดเลยรักกันอะ อย่า ไปละ ไม่เอาเก็บสไนเล่นดีกว่า ปุ๊บ โอ้ย เออ เก็บสไนเล่น โอ้โห เล็งโคตรช้า เออ
Enemy in sight.
<laughs> สไนบอลเล็งโคตรช้า
Enemy in sight. Tango down.
โอ้ย สมัยไม่โดนเหรอเนี่ยเออแตกเลย
Targets in sight. Enemy down.
แตก
Enemy contact.
ขวามา
Sniper! Enemy in sight.
โอเค
Enemy contact.
โอ้ย
Enemy in sight.
<laughs>
Enemy contact.
เออ แถม
Enemy in sight.
เอ้ย
Targets in sight.
เอ้ย
Enemy in sight. Enemy contact.
เอ้ย
Reloading.
โคตรเอาเรื่องเลย ปืนอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเคลียร์ <laughs> อ่าเดี๋ยวเคลียร์แล้ว
Targets in sight.
เอ้ย เปิดไปดูด้วย โอเค พี่พักละ พี่ไม่มีอะไร พี่แค่ทำคลิป เอ เค สี่ เจ็ด เฉยๆ พี่ไปพักละ มีแค่นี้แหละ เนาะ มีเนี่ยแหละ พี่ไปแล้วนะ ไปละ จุบุ จุบุ นอน <laughs>